สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวเกลี้ยงทุกแผง เลขทะเบียนรถแห่ ไอ้ไข่ กุมารแก้วปิ่นเพชร ก่อนรับชม ผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun Hunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun Hunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม ได้มีการแห่ไอ้ไข่กับกุมารแก้วปิ่นเพชร ซึ่งเป็นกุมารประจำวัดที่โด่งดังเรื่องโชคลาภไม่แพ้ไอ้ไข่ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ต่างทราบกันดี โดยเริ่มแห่ไปตามตลาดสดต่างๆ ในเขตตัวเมืองกำแพงเพชร แต่ละตลาดที่รถแห่ไปจอด บรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งประชาชนที่ทราบข่าวต่างพากันมากราบไหว้ขอโชคลาภกันแน่น โดยมีผ้ายันของไอ้ไข่มาให้บูชาด้วย ซึ่งผู้ที่ศรัทธาต่างก็บูชากลับบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับไอ้ไข่องค์นี้เป็นองค์แรกที่มาประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยจะนำไปประดิษฐานที่วัดเชษวนาราม หรือวัดน้ำดิบ บ้านน้ำดิบ ตำบลหนองปริง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร และที่ฮือฮามากคือทะเบียนรถคันที่ใช้แห่เป็นทะเบียน บใบไม้ บใบไม้ เก้าหนึ่งห้าสาม กำแพงเพชร ซึ่งหลายคนเชื่อว่าจะให้โชค ก็มาอัปเดตเลขทะเบียนรถที่ใช้แห่ไอ้ไข่กับกุมารแก้วปิ่นเพชรนะครับ คนชอบหวยน่าจะชอบ ถ้าชอบก็ซื้อตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสยามนิวส์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun Hunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ